ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว iruna online ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Lucius นะ ก็นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวพดพิษนะครับ ก็พดพิษก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ เป็นพิษของหินพิษเวเรโนโรซ่านะครับผม ก็ผมก็ได้ไปฟาร์มมาแล้วมันตกมาสองเม็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บอสมันก็ฟาร์มคู่ด้วย คู่ชื่อว่าเชโดโรนะครับ คู่นี้ก็ดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันบวก auto ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ตีออก auto แบบโคตรรัวเลยโคตรดีนะครับ ผมก็เลยเจาะสองรูไปเลย แล้วก็หน้าตาของหินนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้ ผลมาพิษบวก สิบเปอร์เซ็นต์ delay บวก ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ นาที แล้วก็มันก็จะมี orb ลับของมันนะครับ เมื่อเราติดพิษนะครับ damage ของ auto ก็จะรุนแรงขึ้นนะครับผม นะครับ ผมได้มาแค่สองอันนะระยัดไปที่ ชุดแล้วก็แหวนนะครับ แหวนใช้เป็น กรงเล็บเกล็ดแข็งนะครับ เอา orb เซเบกนะครับ แล้วก็ติด auto นะ เพราะว่าถ้าติดเซเบก damage ของอันนี้ก็จะแรงไปด้วยนะครับผม damage พิษเป็นกายภาพนะครับ มันสามารถติดเซเบกได้ ก็นะครับ ก็ของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ status ก็ ลง strength ไป สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ AGI สี่ร้อยเอ็ด แล้วก็คลิก คือวิทผมน้อยมากนะครับ ผมก็เลยต้อง ต้องพึ่งในออฟรอยัลอยู่นะครับ เพราะว่าวิทน้อยเกินไปนะครับ ถ้ามีอีกเม็ดนะครับ ผมก็จะยัด เป็นเวเลเนโรซ่านะครับ ที่เสริมนะ เพราะว่าเราจะได้ damage พิษแบบโคตรแรงเลยนะ สาม สามส่วนนะ มันก็จะออกพร้อมกันสามส่วนเลย ทั้งส่วนชุดเสริมแหวนออกพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนอาวุธนะครับ คือจะใช้เป็น Dragon Claw ดูดเลือดก็ได้นะครับผม หรือใครจะใช้เป็นเชโดโรก็ได้นะครับ ถ้าหลบดีแล้ว damage มันจะโคตร over เลย คืออีกเม็ดหนึ่งยัดเป็น เวเลโนโรซ่าก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยสับคู่ก็ได้นะครับผมเวลาตีนะครับ มันก็จะดูดเลือดแล้วก็มี auto พิษนะครับ แล้วก็นะครับ ต่อไปก็จะมา เริ่มดูเซตนะครับ เซตพิษนะครับ นะครับ เซตพิษก็จะมี อาวุธเซตพิษของเรานะครับ auto พิษนะครับ ก็จะมีชิ้นแรกเป็น Dragon Claw นะครับ แล้วก็ชุดเป็นอีลายัด เวเลโนโรซ่านะครับ แล้วก็แหวนเป็นในออฟรอยัลนะครับ ถ้าใครมีเวเลโนซ่าอีกอันก็ยัดเป็น เวเลโนซ่าแทนไดจโตนะครับ คือผมไม่มีไง ก็เลยยังใช้ไดจโตอยู่ แล้วก็นี่ก็เป็น auto level ห้านะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าใครที่วิทเยอะนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ในออฟรอยัลแบบผมนะ ไปใช้เสริมอื่นนะ แต่ผมเลือดน้อยมากนะครับ ก็เลยต้องใช้ในออฟรอยัลเพื่อเอา เอช พี ด้วยนะครับ แล้วก็แหวนก็เป็น กรงเล็บกิดแข็งนะครับ และเป็นเวเลโนซ่านี่คือเซตพิษนะครับ แล้วก็ต่อไปก็มาดูเซต buff ครับ เซต buff ใช้เป็นถุงมือของเล่นนะครับ ยัดเป็นเมทัลบาลสองเม็ด แล้วก็ การเย็นตัวเลเวลห้านะครับ ชุดเป็นว่ายน้ำยาลอซัมนะครับ ยัดเป็นการเย็นตัวเลเวลสามนะครับ แล้วก็เสริมเป็น หมวกไฮเดนเยียนะครับ ยัดดาวประหยัดแล้วก็ยาลอซัมนะครับ นี่จะมีผลกับพวก delay นะครับผม จะทำให้เรามี delay ที่ไว แล้วก็ใช้ mana ในการใช้ skill แค่หนึ่งนะครับ แล้วก็แหวนก็เป็นอาเชนลิงดาวเย็นตัวเลเวลสองนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับเซต buff อันนี้ก็เป็นเซตบอสของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตพิษนะครับ เออเซตบอสนะครับผม ในส่วนของเซตบอสนะครับ ก็จะเป็น Dragon Claw นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดนะครับ จากอีลาเป็นชเวลมือนะครับ ของเป็นไนออฟรอยัลนะครับ แล้วก็ แหวนนะครับ แหวนของเซตบอสนะครับ จะเป็นแหวนกรงเล็บเกล็ดแข็งยันนรกแสงนะครับ มันอยู่ในคลังนะครับ ไม่ได้เอาออกมานะครับ มันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้ยังเป็นเวเลโนซ่านะ แล้วก็ต่อไปเป็นเซต drop นะครับ เซต drop มีแค่สองอันนะครับ คือ ที่ติดผมสีขาว เอ ดับเบิลยู กับ เครื่องรางมหาโชคนะครับผม ก็เอาไว้สับตอนบอสใกล้ตายนะครับ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะ ได้ rare item ค่อนข้างสูงนะครับผม ก็นี่เป็นก็เป็นอีกเซต drop ที่เป็นเทคนิคลับของผมนะครับ ที่ทำให้ผม ฟาร์ม rare ได้ไว แล้วก็ตกมาแบบรัวๆนะครับผม ผมก็สับเซตตอนบอสหรือ mini boss ใกล้ตายนะครับ มันก็จะตกมาเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ตามได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองตีมอนกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงกับเซตนี้นะ ตอนนี้แล้วก็มาถึงม้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะมาลองเซตเป็นทดลองเซตของพิษเวเลโนซ่านะครับผม โดยเริ่มแรกนะครับผมจะขอ บอกก่อนนะครับว่าไอเทมที่เราจะมาใช้ให้มันติดสถานะพิษนะครับ เราจะใช้เป็น บูกริปนะครับผม ก็ ไอของชิ้นนี้มันฟาร์มตรงทางถัดจาก ถัดจาก map นอมมา เป็น map ที่เราต้องวิ่งอ้อมเสาในเคสนะครับ มันจะมีมอนที่ drop ไว้นี่อยู่ บูกิฟนะครับ เมื่อตีแล้วเราจะมีโอกาสติดพิษสามสิบวินะครับผม ก็เอามาใช้สับกับให้เราใช้สับกับเซตพิษนะครับ มันจะทำให้ เราติดพิษนะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาลองตีกันเลยเนาะ ขอกินขนมด้วยนะ เพื่อเพิ่มโอกาสการติดเซเบกนะครับ แล้วก็กินยามืดด้วยนะครับ ก็เป็นเซต buff buff ไปเลยนะครับ คือจะสังเกตว่าเซต buff ของเราจะทำให้เราใช้ mana แค่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี delay ที่ไวนะครับ มันก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็เซต buff แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น เซตพิษเลยนะครับ แล้วก็สับกลับมาเป็นบูกิฟนะครับ เพื่อตีให้ตีพิษ จากนั้นก็สับเป็นเซตพิษนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่ามันแรงมากนะครับผมนี่นะครับ คือเรามาดู damage พิษกันนะครับ damage พิษนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับผม ต่อหนึ่ง auto skill นะครับผม เดี๋ยวรอบนี้เราจะไม่ลอง จะไม่ใช้ Dragon Claw นะครับ เราจะใช้เป็นเชโดโรอย่างเดียวนะครับ ก็นะครับจะสังเกตได้ว่ามันติด รัวมากนะครับผม แต่ damage ก็จะเบากว่า Dragon Claw นะครับ เพราะว่ามันไม่มี ออฟตีธาตุมืดนะครับผม เหมือนกับ Dragon Claw นะครับ นี่นะครับเมื่อเราหลุดจากสถานะพิษ นะครับผม damage ก็จะเบาลงนะครับ ก็ต้องสับกลับมาเป็นที่บูกิฟนะครับ และตีให้มันติดพิษอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สับมาเป็น auto พิษนะครับ มันก็จะแรงขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้เราติดพิษแล้วก็สับมาเป็นเซตของเวเนโรซ่านะครับ ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนมันเป็น warp นะเมื่อกี้ <laughs> เลือดม้าแบบหายหวบไปเลยนะครับ หือ ถือว่าแรงมากนะครับผม นี่นะครับ เอาบูกิฟให้มันติดนะครับ แล้วก็ ถือว่าแรงมากนะครับ ของก็เต็มแล้ว ทิ้งของแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ก็มาดูกันใหม่ เมื่อกี้เหมือนเลือดมันวาร์ปเนาะ นี่นะฮะ <laughs> การเลือดวาร์ปที่แท้ทรู นี่นะ คือโคตรแรงนะครับ ม้าหายไปแบบ เลือดแบบวาร์ปเลย นี่นะฮะ นี่นะฮะ ทุกคน คือแบบแรงมากนะครับผม นี่ขนาดพลังจิตเราไม่ได้เต็มนะครับ เหลือแค่สิบห้าก็ยังแรงนะครับ อันนี้คือจะไม่แรงนะครับ เพราะเราไม่ติดพิษนะครับ ทางที่ดีก็สับมาติดพิษนะครับ จากนั้นก็สับเป็นเวเนโรซ่า แล้วก็ สแปมไปนะครับ ก็ตายไปเลยนะครับ คือโหดมากๆนะครับ อันนี้เราหลุดจากจักระแล้วนะครับผม damage ก็เลย drop ลงไปบ้างนะครับ ไม่ใช่จักระดิมันชื่อว่า อาชูล่านะครับ เป็นพลังจิตเนาะ เราหลุดจากพลังจิตไปเมื่อสักครู่นะฮะ นี่ก็ นี่ก็กลับมาเป็นเซตพิษนะครับ จากนี้ก็ นี่นะครับผม คือแบบ <laughs> นี่แค่สองเม็ดนะครับผม ยังไม่ถึงกับสามเม็ด ถ้าสามเม็ดจะ แรงกว่านี้มากๆนะครับ อันนี้ไม่แรงเพราะเราไม่ติดพิษนะครับผม ก็ต้องสับเป็นบูกิฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแบบ ใช้เป็นเชโดโรอีลาแล้วก็เป็นบูกิฟแบบ infinity นะครับ คือเราจะ ไม่ต้อง buff บ่อยนะครับ คือตีติดพิษเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ค่อยแรง เออ ไม่แรง ไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็มีเสียงตายด้วย เออ ไม่ดี ไม่ดี แบบนี้ ใช้เป็นดราก้อนคอที่เป็นไง ดราก้อนคอปูกิฟแล้วก็ ไม่ work นะครับ สับดีกว่าเนาะ สับจะได้ damage ที่แรงกว่านะครับ ใช้ตีบูกิฟตีตลอดไม่ดีเนาะ ก็สังเกตได้นะครับจากเมื่อกี้ นี่นะครับผม หลังจากที่เราสับนะครับ ก็ แรงมากนะครับ ม้าหายนะครับ